สวัสดีครับ ก็มีคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าหมู่เลือด ABO ของเราเนี่ยนะครับมันจะมีผลอะไรต่อโควิดหรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็ไปฟังมานะฮะว่าเอ๊ะกลุ่มเลือด O เนี่ยมันทำให้เกิดโรค ลองโควิดเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่ากลุ่มเลือดอื่นๆนะครับหรือกลุ่มเลือดอะไรที่มันทำให้ติดโควิดง่ายเป็นโรครุนแรงอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยผมก็ทราบมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่โควิดมันระบาดนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่ได้เอาเรื่องพวกนี้ออกมาพูดก็เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ครับคือหมู่เลือดของเราเนี่ยมันก็เป็นหมู่เลือดที่มันติดอยู่กับตัวแล้วมันก็ไม่สามารถทำให้เรา ใช้ในการเปลี่ยนแปลงหมู่เลือดเพื่อที่จะป้องกันโควิดหรือป้องกันการเกิดอันตรายจากโควิดได้นะครับ รวมทั้งแน่นอนว่าอาจจะมีการรายงานว่าหมู่เลือดบางบางหมู่เนี่ยนะครับเวลาที่ ไปเจอโควิดมาแล้วโอกาสที่จะติดมันยากกว่านะครับแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าท่านจะไม่ติดถูกไหมฮะแล้วมันก็ไม่ได้การันตีว่าท่านจะไม่เกิดอาการลองโควิดหรือไม่ได้เกิดอาการหนักแต่อย่างใดดังนั้นเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับว่าเออทำไมกลุ่มเลือดไหนมันจะเป็นอะไรได้นะครับแต่ในเมื่อถามกันเข้ามาผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะ คือในช่วงแรกที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยนะครับก็มีงานศึกษา หลายๆงานนะครับเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะไอคนที่เป็นหมู่เลือด A เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะติดโควิดแล้วก็อาการหนักได้มากกว่าหมู่เลือดอื่นๆนะครับเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะในคนกลุ่มเลือดที่เป็นหมู่เลือด A เนี่ย มันจะใช้เป็นการสกรีนได้หรือเปล่าว่าถ้าท่านเป็นโควิดแล้วเป็นหมู่เลือด A แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นหนักเนี่ยจะเยอะดังนั้นจะต้องรีบทำการรักษารีบให้ยาต้านไวรัสแล้วก็เอาเข้ามารักษาโรงพยาบาลแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นหมู่เลือด A ทุกคนนะครับเราก็จะสังเกตว่ากลุ่มเลือด A เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นหนึ่งในกลุ่มเลือดที่มีความเสี่ยง แต่อย่างใดนะครับเราไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในคนที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรครุนแรงนะครับก็อย่างท่านอาจจะเคยได้ยินว่าผมเล่าว่าถ้าเกิดว่าท่านมีโรคประจำตัวนะครับเช่นมีโรคปอดเรื้อรังโรคไตเรื้อรังนะครับโรคหัวใจนะครับโรคอ้วนโรคเบาหวานที่คุมไม่ได้อายุเยอะๆหรือว่าตั้งครรภ์จะไม่มีคำไหนเลยนะครับที่ผมกล่าวว่าถ้าท่านมีหมู่เลือด A หรือหมู่เลือด B หรือ เอ บี หรือ O หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้เป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าคนไข้จะอาการมากอาการน้อยขนาดไหนมันเป็นเพียงแค่ข้อสังเกตเท่านั้นนะฮะ อ่ะ ส่วนว่าคำอธิบายว่าทำไม หมู่เลือด A เนี่ยถึงจะมีโอกาส ในการเป็น โควิดที่เป็นง่ายกว่าคนอื่นเขาติดง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงเนี่ยนะครับต้องเข้าใจตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับกลุ่มเลือด ABO ของเราเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วยหมู่เลือด A หมู่เลือด เอ บี หมู่เลือด B และหมู่เลือด O นะครับ หมู่เลือด O เนี่ยนะครับตัวเม็ดเลือดของเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่มี ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวแอนติเจนนะครับก็คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามีหมู่เลือดอะไรอยู่บนหัวนะครับถ้าสมมุติว่าหมู่เลือด O เนี่ยนะครับ จะไม่มีอะไรบนผิวเซลล์เลยนะครับถ้าเป็นหมู่เลือด A นะครับก็จะมีตัวหนึ่งที่ยื่นออกมาจากเซลล์แล้วบ่งบอกว่าตรงนี้คือ A นะครับถ้าเป็น B ตัวที่ยื่นออกมานี้ก็จะเป็นตัว B ถ้าเป็น เอ บี นะครับก็จะมีทั้ง A และ B ยื่นออกมาบนหัวนะครับ ทีนี้คนเราเนี่ยเวลาที่มีแอนติเจนสักตัวหนึ่งนะครับเช่นว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมู่เลือด B นะครับอ่ะมีแอนติเจนหรือมีตัวที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงที่บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นหมู่เลือด B นะครับเวลาถ้าเราได้รับเลือดของคนที่มีเลือดกรุ๊ป A เข้ามานะครับอ่าถ้าเราเป็นกรุ๊ป B แล้วเราได้เลือดกรุ๊ป A เนี่ยเราจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านกันทันทีนะครับจะทำให้เราเกิดอาการช็อกได้แล้วก็เป็นไตวายเป็นอะไรพวกนี้ได้ดังนั้นเวลาที่เราให้เลือดจะต้องให้ถูกหมู่นะครับเราไม่สามารถให้ข้ามหมู่กันได้นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ คนที่มีหมู่เลือด B เนี่ยจะมี แอนติบอดีหรือว่าภูมิต้านทานที่ต่อต้านหมู่เลือด A นะครับนี่แหละครับการที่มีภูมิต้านทานต่อต้านหมู่เลือดของคนอื่น เวลาที่ได้รับหมู่เลือดที่ผิดไปจากตัวเองเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นมานะครับ หมู่เลือดคนที่เป็น O นะครับ O เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวแอนติเจน อยู่บนผิวเซลล์เลยไม่มีทั้ง A ทั้ง B นะครับดังนั้นมันจะมีการสร้างแอนติบอดีต่อต้านทั้ง A และ B นะครับอ่าส่วนคนที่มีหมู่เลือด เอ บี เนื่องจากตัวเองมีทั้ง A ทั้ง B ก็จะไม่มีการสร้างแอนติบอดีออกมาต่อต้านใครเลยสักอย่างนะครับเพราะว่าถ้าต่อต้านมันก็หมายว่าต่อต้านตัวเองได้ถูกไหมฮะดังนั้นจึงไม่มีการเกิดนั้นขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ มีงานวิจัยบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีแอนติบอดีต่อต้านกลุ่ม A แอนติบอดีตัวนี้มันจะไปยับยั้งการจับของเชื้อโควิด กับตัวรับของมันก็คือ เอ ซี อี ทู นะครับหรือ Angiotensin Converting Enzyme ทู ซึ่งมันเป็นตัวที่ไวรัสโควิดมาจับแล้วก็เข้าไปในเซลล์นะครับตัวแอนติบอดีต่อหมู่เลือด A เนี่ยจะไปขัดขวางขั้นตอนตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้มันมีการทดลองกับในเชื้อ SARS นะครับซึ่งซึ่งเชื้อ SARS เนี่ยก็เป็นเชื้อใกล้เคียงกับโควิดแล้วกันแต่ว่ามันระบาดเมื่อนานมาแล้วนะฮะมันก็ไปขัดขวางขั้นตอนนี้แหละครับมันทำให้เป็นสิ่งที่เราสงสัยว่าอ๋อไอคนที่ มี แอนติบอดีต่อ A เนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันตรงนี้ได้นะครับ ใครที่มีแอนติบอดีต่อกลุ่ม A นะครับแน่นอน ถ้าเกิดว่าคนที่มีกลุ่ม O นะครับ O เนี่ยมันสร้างมาแน่ๆแล้วป้องกันถูกไหมครับเพราะ O เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่บนหัวเซลล์มันเลยนะครับดังนั้นมันจำเป็นจะต้องสร้างแอนติบอดีต่อทั้ง A และ B นะครับ คนที่มีหมู่เลือด B นะครับอ่าถ้ามีหมู่เลือด B ก็จะต้องมีตัวที่ออกมาต่อต้าน A ถูกไหมครับอ่า ส่วนคนที่มีหมู่เลือด เอ บี เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรต่อต้านนะอะไรเลยพวกนี้มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไอหมู่เลือด เอ บี เนี่ยถึงไม่เป็นอาการหนัก อย่างไรก็ตามในบางบางรายงานก็บอกว่าหมู่เลือด เอ บี เนี่ยมีโอกาสเป็นเป็นหนักได้นะครับอ่ารองไปจากหมู่เลือด A นะครับทำไมหมู่เลือด A ถึงมาเกี่ยวข้องอะไรกับแอนติบอดีต่อหมู่เลือด A เพราะว่าหมู่เลือด A นะครับมันจะมีแอนติบอดีต่อหมู่เลือด B นะฮะ O เนี่ย O นี่มันไม่สามารถต่อต้าน O ได้นะครับ เพราะว่าปกติเวลาที่มันมีแอนติบอดีต่อต้านอะไร มันจะต่อต้านต่อต้านสิ่งที่เป็นแอนติเจนซึ่งอยู่บนผิวเซลล์ซึ่งก็เหมือนอะไรที่ยื่นออกมาจากผิวเซลล์นะครับ O ในเมื่อมันไม่มีอะไรยื่นออกมาเลยนะครับ มันก็เลยไม่สามารถมีอะไรไปต่อต้านตัว O ได้นะครับอ่านั่นคือเป็นสาเหตุนะฮะ ทีนี้คนที่มีหมู่เลือด A เนี่ย ตัวที่อยู่บนผิวเซลล์คือ A ดังนั้นมันไม่สามารถต่อต้านตัวเองได้ มันจะต้องไปต่อต้านหมู่อื่นก็คือ B นั่นเองนะครับอ่าอ่า มันมีแอนติบอดีต่อหมู่เลือด B ดังนั้น สิ่งที่คนหมู่เลือด A ขาดไปก็คือการที่ตัวเองไม่มีแอนติบอดีต่อต้าน ตัว A ถูกไหมครับ แล้วแอนติบอดีต่อต้านตัว A เนี่ยมันจะไปขัดขวางการจับกับการจับของเชื้อโควิดกับตัวรับ ซึ่งก็คือ เอ ซี อี inhibitor นะครับเอ่อเป็น เอ ซี อี ทู นะครับ คือ angiotensin converting enzyme ทู นะครับ จะไปขัดขวางตัวเนี้ย แต่นี่เมื่อคนที่เป็นหมู่ A มันไม่มีตัวไปขัดขวาง มันก็เลยมีโอกาสที่เชื้อตัวนี้จะติดเข้ามาในเซลล์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่กลุ่มเลือด A เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดโควิดได้ง่ายกว่า แล้วก็รุนแรงกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าหมู่เลือดอื่นติดไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าหมู่เลือดอื่นจะมีอาการรุนแรงไม่ได้นะครับอ่าตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะ ต่อมามาพูดกันที่หมู่เลือด O นะฮะหมู่เลือด O ก็เป็นหมู่เลือดที่ มันมีความพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับ หมู่เลือด O เนี่ย ในแง่ของโควิดเนี่ยนะครับ มันจะมีแอนติบอดีต่อตัว หมู่เลือด A แล้วมันก็มีแอนติบอดีต่อหมู่เลือด B เช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือแอนติบอดีต่อหมู่เลือด A ตัวเนี้ยมันจะไปขัดขวางการจับของตัวเชื้อโควิดกับตัวรับ ดังนั้นในคนกลุ่ม O เนี่ยก็จะโอกาสติดโควิดจะยากกว่าหน่อย แต่ไม่ได้หมายความว่าติดไม่ได้นะครับ มันติดได้นะ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือเขาพบว่าคนกลุ่ม O เนี่ยโอกาสที่จะเป็นโควิดรุนแรงมันจะน้อยกว่านะครับ มันมีเหตุผลนะ เหตุผลอะไรบ้าง สมมุติว่าคนกลุ่มเลือด O เนี่ยติดเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็ไปเจออย่างหนึ่งว่า คนหมู่เลือด O เนี่ยจะมีเอนไซม์ angiotensin converting enzyme น้อยกว่าหมู่เลือดอื่นนะครับ แล้วต้องอย่าลืมว่าโควิดเนี่ยมันเข้าสู่เซลล์ได้ด้วย angiotensin converting enzyme ถ้าเรามีน้อยเชื้อมันก็เข้าไปได้ยากขึ้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งที่ทำให้กลุ่มเลือด O เนี่ยติดโควิดได้ยากกว่า นอกเหนือจากการที่มีแอนติบอดีต่อหมู่เลือด A ซึ่งไปขัดขวางการจับกันระหว่างตัวเชื้อกับตัวรับของมันนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่สองที่เราเจอ เหตุผลที่สามนะครับ คือคนที่เป็นหมู่เลือด O เนี่ยเวลาติดโควิดแล้วอาการไม่รุนแรงเพราะว่า เขาไปเจอว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่น้อยกว่านะครับ สารตัวนั้นก็คือ von Willebrand factor แล้วก็ factor แปด นะครับ ไอ้พวกนี้ชื่อประหลาดมันคืออะไรนะฮะ มันก็คือเป็นกลไกการแข็งตัวของเลือดนะครับ เป็นโปรตีนซึ่งเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด ถ้าเรามีมันมากๆ เลือดเรามันจะแข็งตัวง่ายนะครับ แล้วต้องทราบตรงนี้อย่างหนึ่ง เวลาที่คนเป็นโควิดเนี่ย อะไรที่ทำให้เกิดปัญหารุนแรงนะครับ คนที่เป็นโควิดโดยที่มีภูมิต้านทานมาก่อนเนี่ย ปัญหาของเขาก็คือมีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดตามบริเวณต่างๆของร่างกายได้นะครับ แล้วลิ่มเลือดพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง มันก็ต้องอาศัยโปรตีนซึ่งเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด แล้วบังเอิญหมู่เลือด O เนี่ยมันมีไอ้พวกนี้น้อย มันมี von Willebrand factor กับ factor แปดเนี่ยน้อย ดังนั้นโอกาสที่จะเลือดแข็งตัวเนี่ยมันน่าจะน้อย ผมใช้คำว่าน่าจะเพราะว่ายังไม่มีคนพิสูจน์ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้จริงๆนะครับ เมื่อเทียบกับคนที่เป็นหมู่เลือด A ซึ่งจะมีพวกนี้เยอะกว่า แล้วก็เขาคิดว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีหมู่เลือด A เนี่ยเป็นโควิดแล้วรุนแรงกว่าหมู่เลือด O นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งช่วยเหมือนกัน แต่ปัญหาของหมู่เลือด O มันมีอย่างหนึ่งนะครับ คือหมู่เลือด O เนี่ยจะเป็นหมู่เลือดซึ่งมันมีไซโตไคน์ตัวหนึ่งนะครับ หรือสารก่อการอักเสบที่เรียกว่า interleukin หก นะครับ หรือ ไอ แอล หก นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไปก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆของร่างกายได้นะครับ ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทำให้เป็นไข้นะครับ แล้วบังเอิญกลุ่มที่มีหมู่เลือด O เนี่ยจะมีตัวนี้เยอะกว่าเขาเพื่อน นะฮะ พอมันมีเยอะกว่าเขาเพื่อนเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าโอเคหมู่เลือด O เนี่ยติดโควิดติดยากเป็นอาการอาจจะไม่ค่อยรุนแรง แต่เนื่องจากเขามี interleukin หกเนี่ยเยอะกว่าคนกลุ่มอื่นๆ เวลาที่เขาหายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า interleukin หก ตัวนี้ยังอยู่ในร่างกายยังมีระดับสูงอยู่ในร่างกายต่อไปอีกนานเนี่ยนะครับ โอกาสที่เขาจะเกิดปัญหาทางด้านของ Long COVID เนี่ยมันก็สูงขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าปัญหาของ Long COVID ที่เจอซะส่วนใหญ่เนี่ยครับก็จะเป็นอาการเพลียครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับสมองไม่แล่นนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาการหายใจก็จะไม่ค่อยปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มพวกนี้มีความเกี่ยวข้องกับ interleukin หก นะครับอ่าแล้วบังเอิญคนกรุ๊ป O เนี่ยก็มี interleukin หก ที่มันมากกว่าคนอื่นเขา แล้วมันก็จะสูงนานกว่าคนอื่นเขา จึงเป็นที่มาของการที่บอกว่าโอเค คนที่มีหมู่เลือด O เนี่ยนะครับ เขาติดโควิดได้ยากกว่าจริงนะครับเขาเวลาติดแล้วอาการไม่ค่อยรุนแรงจริง แต่เขามีโอกาสที่จะเป็นโควิดที่เป็น Long COVID ได้มากกว่าคนที่มีหมู่เลือดกลุ่มอื่นนะครับ ตรงนี้เท่าที่พูดมาเนี่ย ข้อมูลบางอย่างอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลบางอย่างยังเป็นแค่การทดลองในกลุ่มเล็กๆ หรือว่าเป็นการที่บอกประสบการณ์เฉพาะในโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเป็นแค่ข้อสงสัยยังไม่มีการสรุป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่มันเป็นแค่สิ่งที่เราเห็นได้นะครับ อาจจะไม่เป็นจริงตามนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราสังเกตนะครับนั้นโดยสรุปก็คือว่าคนที่มีกลุ่มเลือด A นะครับ จะมีโอกาสติดโควิดได้ง่ายกว่ากลุ่มเลือดอื่นๆนะครับ แล้วก็เวลาเป็นเนี่ยอาจจะเป็นรุนแรงกว่าคนอื่นเขาเพื่อน แต่ไม่เสมอไปนะครับ แต่ไม่เสมอไป แปลว่าคนกลุ่มเลือด B เอ บี และ O ก็อาจจะติดโควิดและมีอาการรุนแรงได้นะครับอ่าและมีรุนแรงได้ ทีนี้เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าคนที่มีกลุ่มเลือด A เนี่ยเขาไม่มีแอนติบอดีต่อต้านกลุ่มเลือดของตัวเอง ซึ่งมันมีความสำคัญในแง่ของการไปขัดขวางทำให้ตัวเชื้อของโควิดเนี่ยมันจับกับตัวรับ ซึ่งเรียกว่า angiotensin converting enzyme ทู ไม่ได้นะครับ มันไปขัดขวางตรงนี้มันก็เลยทำให้เชื้อมัน จับไม่ได้แต่คนกลุ่มเลือด A เนี่ยมันไม่มีนะฮะ ทีนี้คนที่เป็นกลุ่มเลือด O นะครับ โอกาสติดยากกว่าเพราะว่ามี angiotensin converting enzyme น้อยกว่านะครับแล้วมีแอนติบอดีต่อกลุ่มเลือด A ซึ่งไปขัดขวางการจับของเชื้อกับตัวเซลล์นะครับอ่าแล้วนอกเหนือจากนี้มันยังมี von Willebrand factor แล้วก็มีตัว factor แปด ต่ำกว่าทำให้โอกาสเกิดลิ่มเลือดเนี่ยจะน้อยกว่าคนกลุ่มเลือดอื่น ดังนั้น O อาจจะเป็นรุนแรงไม่ได้เออเป็นรุนแรงได้น้อยกว่าคนกลุ่มเลือดอื่นๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวนะครับคนกลุ่มเลือด O เนี่ยเป็นรุนแรงก็มีนะครับแล้วคนกลุ่มเลือด O มี interleukin หก เยอะกว่าคนปกตินะครับทำให้อาจจะมีอาการ Long COVID ได้มากกว่าคนกลุ่มเลือดอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาทั้งหมดนะครับ กลุ่มเลือดไม่ใช่สิ่งที่เอามาใช้ในการตัดสินว่าจำเป็นจะต้องกินยารักษาโควิดหรือยังนะครับจำเป็นจะต้องดูแลใกล้ชิดไหมแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าโอ้ถ้าคุณเป็นกลุ่ม A นะคุณจะไม่มีอาการ Long COVID กลุ่ม B นะคุณไม่มีอาการ Long COVID ไม่ใช่นะครับทุกคนมีโอกาสเป็น Long COVID ได้ทั้งนั้นนะฮะแล้วกลุ่มเลือดพวกนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราไม่ใช้ในการตัดสินใจในทางการแพทย์แต่อย่างใดว่าจะดูแลรักษาต่างกันอย่างไรนะครับอันตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมเลยออกมาอธิบายเข้าใจเฉยๆนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่เราไปซีเรียสกับมันมากนะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองไปหาได้นะครับมันมีทั่วๆไปอันนี้ผมไม่จะไม่จะไม่ได้เอาลิงก์อะไรมาแปะให้นะฮะแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่เรา รวบรวมมาทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรสักขนาดนั้นผมเลยไม่อยากจะให้ทุกๆคนไปซีเรียสกับมันมากนะฮะโอเคใครสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับตรงนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ